เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง ในละครพรหมลิขิตแฟนละครได้เห็นการสวมบทบาทเป็นคุณหญิงการะเกดและพุดตานของสาวเบลล่าราณี ซึ่งเธอก็ทำได้แตกต่างนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้สาวเบลล่าถึงการเข้าฉากแม่ลูกกับหนุ่มโป๊ปที่เธอเคยบอกว่ากังวล และใคร คือต้นแบบของคุณหญิงการะเกดค่ะ
ครั้งแรกที่เล่นกันอะเล่นกันไม่ได้เลยอะพี่ฝนคือมองหน้ากันแล้วแบบ คือเราไม่ใช่ว่าไม่เชื่ออย่างนั้นแต่มันตลกดีตรงที่เราอะเคยเล่นเป็นคู่กันมาตลอดแบบหลายเรื่องใช่ป่ะคะแต่พอแบบมาเป็นเรื่องเนี้ยฉันต้องเล่นเป็นแม่ของคนที่เคยเล่นเป็นแบบไอ้นี่ของฉันน่ะแต่ว่ามันก็ใช้ inner เขาต้องใช้ inner แล้วต้องใช้สมาธิเยอะมากพี่โบก็เช่นกันพี่โบก็มองหน้าเบลแบบพี่จะบ้าเหรอพี่จะให้ผมมองเบลเป็นแม่ด้วยนะก็จะเป็นอย่างเงี้ยตอนแรกก็จะโวยวายโวยวายแต่ว่าพอไม่ได้ละคือมันต้องเล่นมันต้องแบบมันต้องทำให้ได้ดีอะแล้วก็ อันดับแรกคือมันต้องมาจากความเชื่อของเราข้างในจริงๆ คนดูเชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่เราอะต้องเชื่อก่อน อันนี้คือโจทย์เลยคือเราต้องไม่ตั้งใจแก่ เพราะว่าความจริงข้างในอะ เราก็ไม่ได้แก่เพียงแต่ว่าเรามีลูกแล้วมันจะมีภาวะของความที่คนเป็นแม่คนจะเป็นอย่างไรบ้างอย่างเงี้ย
กายภาพ วุฒิภาวะต่าง
วุฒิภาวะใช่คือเบลก็พยายามหาตัวอย่างแล้วเบลก็เจอตัวอย่างก็คือแม่เบล
ๆเออเออเออ
เพราะว่าแม่เบลอ่ะเขามีความเด็กอยู่ในตัวแล้วเบลก็เชื่อว่า
แม่อะ
เบลเชื่อว่าตัวกาลเกตอ่ะก็มีคนนั้นในตัวเหมือนกันคนนั้นอ่ะมันจะไม่หายไปไหนค่ะมันจะยังอยู่
นี่เฉลยที่มาของต้นแบบของหญิงการะเกดส่วนหนึ่งก็คือแม่เบลเนาะ
ของ <laughs> คือแม่ ค่ะ เขาจะไม่ได้ทำตัวเหมือนเขาเป็นแม่ซะขนาดนั้นเขาจะทำตัวเป็นเพื่อนกับเบลอย่างเงี้ย คุณหญิงอ่ะก็จะทำตัวให้ลูกๆสามารถปรึกษาทุกเรื่องกับแม่ได้นะแม่ open มากแม่วัยรุ่นอยู่นะลูกแม่ไม่ใช่แบบหง่ำเหงือกอย่างเงี้ย
อ๋อ คุณแม่ปราณีเป็นต้นแบบของคุณหญิงการะเกดคุณแม่หัวใจวัยรุ่นของลูกๆนี่เอง น่ารักจนอยากเป็นครอบครัวด้วยเลยค่ะ วาสนาผู้ใดเนาะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง